สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมสุทธิพงศ์นะครับ ตอนนี้จะมาแนะนำในการที่เพื่อนจะเดินงานในเดือนแรกเลยว่าเราจะทำยังไง ผมก็เลยทำมาในลักษณะของการเป็นคู่มือนะครับ คู่มือนี้เรียกว่าเป็นคู่มือเดือนแรก ทุกคนจะเริ่มต้นเหมือนๆกันหมดเลยนะฮะ เราแยกเป็น2อย่างนะครับว่าคู่มือเดือนแรกเนี่ยเรานึกถึง to pack และก็ to work นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย to pack คือสิ่งที่เรา offer เข้าไปนะเรา offer ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับ แต่ to work เนี่ยเราแนบไปสิ่งที่เรา offer ไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆรู้ว่า มันมีงานอยู่2งาน นะครับ ใน2งานเนี่ยมีอยู่2เป้าหมาย 2เป้าหมายเราเรียกว่า two target เนี่ยเป้าหมายแรกก็คือว่า ทุกคนจะต้องทำผัง A ให้สำเร็จในเดือนแรกนะครับ อันที่2ก็คือว่า เราจะต้องโพสต์นะครับโพสต์ใน Facebook ก่อนนะฮะอย่างอื่นเนี่ยใน traffic อื่นนะครับ อย่างเช่นเว็บอื่น ในกระทู้หรือว่าใน Twitter หรืออะไรเนี่ย ผมจะยังไม่ให้ทำนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะ โพสต์หลังจากที่เรามีกิจการแล้ว ตอนนี้แค่โพสต์ใน Facebook ก็มากพอแล้วนะครับ เพราะว่า ในเดือนแรกเนี่ยผมอาจจะเรียกว่าเราตั้งหลักก่อน ให้ตัวเราเป็นหลักนะครับ คือเราได้ผัง A นี่คือ1หลัก ในเดือนที่2เนี่ยเราจะตั้งแผงแล้ว เราจะใช้คนจากการที่เราโพสต์ในเดือนแรก มาตั้งแผงประมาณ5คนนะครับ ซึ่งจะถึงหรือไม่ถึงไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะครับ เราจะมีตัวช่วยให้ครบจนได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการตั้งแผงเราไปตั้งในเดือนที่2 ถ้าช้าสุดก็คือเดือนที่3 เราเห็นแล้วนะครับ target ของเรานะครับ ในการที่เราเข้ามาในเดือนแรก มีอยู่2อย่างนะครับ คือผัง A และการโพสต์ นะครับ แต่การโพสต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ ที่เราจะโพสต์ว่าวันนี้กินอะไรมาแล้วเราก็โพสต์ไป วันนี้มันไม่ชอบหน้าคนนี้ คนนั้นพูดไม่ดีเม้นคนนู้นคนนี้ อันนั้นไม่มีประโยชน์ในทางการตลาด ผมจะแบ่งส่วนนะครับ ของการทำงานของเราเนี่ยนะครับ ให้ดูว่าเราจะใช้เวลาของเราเนี่ยทำในส่วนไหนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะ แล้วเราต้องรู้ตัวเสมอเลยนะครับว่าณตอนนี้เรากำลังทำ ในส่วนไหนอยู่ อย่างเช่น กิจวัตรประจำวัน อันนี้เป็นคำพูดที่ คล้องจองกันนะครับ กิจวัตรประจำวันก็คือให้เรา branding ตัวเอง ให้เป็นเหมือน the star ใน Facebook แล้วก็โพสต์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นการโพสต์ที่จะเป็น the star หรือว่า branding ตัวเองเนี่ย มันต้องมีแบบแผน ในการอัปเกรด นะอัปเกรดตัวเราและความรู้สึกของผู้เข้าชม ให้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ย look so good และเรามีภาพลักษณ์ดีและ อันที่2กิจกรรมนะครับ กิจกรรมของคนเดือนแรกจะเย็นๆนะฝึกไปก่อน ฝึกไปก่อน แต่จริงๆแล้วกิจกรรมเนี่ยจะมีการให้เข้า webinar หรือว่าประชุมออนไลน์นะครับ เพื่อกระชับความสัมพันธ์รู้จักกันมากขึ้น นะครับ แต่กิจการเนี่ยแหละครับผัง A ล้วนๆ ที่สำคัญฮะมีแถม แถมให้เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ เพราะถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วไม่รู้ผลิตภัณฑ์ตัวเอง กิจการไม่มีวันโตแน่นอน เราได้หลักการในการแบ่งภารกิจของเราแล้วนะฮะที่ว่าเราเป็นสามกิจเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็มาแบ่งการใช้เวลา ตอนนี้เรารู้หลักในการแบ่งเวลาแล้วนะครับ เราจะได้ประโยชน์ตรงนี้มากเลย เพราะว่าเราจะไม่ใช้เวลาทั้งหมดในการอยู่หน้าจอ แต่ให้แบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปทำในสิ่งที่สำคัญอื่นๆ เรามาเข้าสู่รายละเอียด แต่เป็นรายละเอียดที่ง่ายๆนะฮะ ผมจะพูดทีละส่วนให้เข้าใจง่ายๆ เรามาดูนะครับ ตรงสร้างเสร็จนะครับ ก่อนที่จะเชิญมาใช้เนี่ย ผมให้ดูตัวนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่ามีวิดีโอในเรื่อง ของการสร้างเสร็จก่อนใช้เนี่ย มาให้ดูอย่างละเอียดอีกหนึ่งวิดีโอแล้วนะครับ ที่ผมให้ดูก็คือให้ดูในช่วงตรงนี้นะครับ Facebook เรื่องคู่มือเรื่องอะไร นี่คือเรื่องของกิจวัตร กิจวัตรพอเราทำปุ๊บนะครับเขาเซ็นมาแกลกเดียวนะครับสามประสานเริ่มทำงานเลยตึ๊บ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 เลยนะครับสามประสานเนี่ยก็ทำงานด้วยระบบ Attraction Marketing ก็คือเขามีหน้าที่ดึงดูดคน คราวนี้ผมสร้าง พลังแม่เหล็กนะครับในการดึงดูดเนี่ยเป็น 3 ส่วนก็คือ Learnfreeschool เราดึงดูดคนเข้ามาเรียนฟรี ดึงดูดง่ายใช่ไหมครับ คนสนใจไม่ต่อต้าน แต่พอเขาเข้ามาเรียนแล้วเขาชอบเราแล้วเนี่ย เราให้เขารู้เลยในเรื่องของแนวคิด The best course for คนไทย อันนั้นจะเป็นแนวคิดที่สร้างกระแสเงินไหลเข้าบ้าน ซึ่งเขาไม่ปฏิเสธ ไหนๆเขาก็ชอบเราแล้ว เขาเชื่อเรามาตั้งครึ่งทางแล้ว เขาก็ยังเชื่อต่ออีกต่อไปนะครับ พอมีอีเมล follow up คราวนี้กระชับความสัมพันธ์เลย นะครับ ผมอธิบายแค่นี้นะครับ ส่วนตรงเรื่องของการบริหารตรงนี้ เพราะว่านี่เป็นงานของคนที่เข้ามาเดือนแรกนะครับ ตอนนี้จะยังไม่ลงลึกในส่วนของพวกนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ก็ดูในวิดีโอชุดที่อธิบายในเรื่องของการสร้างเสร็จก่อนเชิญมาใช้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะผ่านไปก่อนนะฮะ เรามาเจาะลึก นะในเรื่องของ กิจวัตรก่อนนะครับ กิจวัตรแล้วให้เรามุ่งไปที่ Facebook ก่อนนะครับ ใน traffic อื่นอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ งานมันจะเยอะเกิน ให้เรียนและฝึกนะครับ เรียนแล้วฝึก เรียนแล้วฝึก แล้วก็โพสต์ โพสต์ โพสต์นะครับ มันจะมีแบบเรียนแบบสอนอยู่เนี่ยนะฮะ ใน Learnfreeschool นะครับ ในเรื่องของ Facebook Marketing นะครับ แต่ให้จำไว้นิดนึง เป้าหมายของการโพสต์เราอยู่แค่การให้กรอกนะครับ อย่าไปชวนเขาทำธุรกิจนะครับ พอเขากรอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวสามประสานทำหน้าที่เองนะครับ ส่วนกิจกรรมไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ แล้วก็เรามาประชุมออนไลน์ มาฟังเสียงกันจริงๆนะครับ มีอะไรก็ถามกันได้นะครับ ตรงนั้นเป้าหมายเราอยู่ที่สายสัมพันธ์ เรื่องกิจการนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ในการที่จะเข้าไปสู่เดือนที่ 2 เอาเดือนแรกก่อน เราทำผัง A ขึ้นมาให้ ไม่มีใครทำไม่สำเร็จ เป้าหมายผัง A อยู่ที่ 9,000 PV ซึ่ง 9,000 PV เนี่ยงานเราง่ายสุดๆเลย ชวนคนที่เรา offer อะไรเยอะแยะเลยแค่ 2 คนกับยอดคนละพันกว่าบาท ยังไงก็สำเร็จครับ มาดูนะครับตรงกิจวัตรเนี่ยผมมาเริ่มที่ Facebook นะครับ แล้วก็บอกว่าย้ำอีกทีหนึ่งว่าเรียนนะครับ เรียนแล้วก็ฝึกทำหลาย ๆ เที่ยวนะครับ สร้างสรรค์งานขึ้นมาแล้วก็โพสต์ออกไปนะครับ ในที่สุดเนี่ยคนจะจำเราได้ ดูใน Learnfreeschool นะครับ Facebook Marketing เนี่ยจะสอนได้อย่างละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการจำได้และจำดี คราวนี้เรามาดูว่าการทำเป้าหมายจำได้จำดีของเราเนี่ยเป็นยังไง ดูตรงนี้นะฮะ เมื่อมีตัวเราแล้วเนี่ย เราจึงเพื่อนนะเราต้อง add เพื่อนใน Facebook ค่อนข้างเยอะละนะครับ เราต้องแนะนำตัวเองนะครับ การที่เราจะ add เพื่อนแล้วก็ทำให้เขาจำเราได้เนี่ย มันต้องมีความถี่นะครับ ถ้าเรา add คนน้อยแล้วก็โพสต์น้อยเนี่ยเขาจะจำเราไม่ได้เลย แต่ให้เขาจำเราในภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ การจำภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยเป็นการ branding ตัวเอง ซึ่งเป็นหลักวิชาที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเขาจำเราได้แต่จำในภาพลักษณ์ไม่ดี เขาอยากจะคลิกเข้าไปในลิงก์แล้วอยากจะเข้าไปเรียนฮะ เพราะว่าภาพลักษณ์ไม่ดีแล้วไม่อยากคบใช่ไหมครับ ส่งลิงก์มาก็ไม่อยากดูด้วย แม้จะเป็นลิงก์ที่น่าดูก็ยังไม่อยากดู แต่ถ้าภาพลักษณ์ดีลิงก์ไม่น่าดูก็ยังเอาใจช่วยใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยการทำให้ภาพลักษณ์ดีนะฮะ ผมมี เรื่องของการที่เราจะโพสต์ดีๆ เรื่องของการที่จะสร้างโลโก้นะครับ ในการที่จะมี ภาพตลกนะครับ มีคำคม มีธรรมะ มีภาพสวยๆ แต่ เราไม่ออกไปในรูปแบบทื่อๆนะฮะ เราจะมีกรอบนะครับ เราจะมีพื้นหลังนะครับ เรามีการจัดตัวหนังสือมี layout นะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ รวมไปถึงการที่เราโพสต์วิดีโอที่น่าสนใจ ตรงนี้นะภาพลักษณ์เราดีแน่นอน แต่ขอให้ทำงานอย่างประณีตนะครับทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เราต้องมีระยะเวลารอคอยนะครับ ไม่รีบผลีผลามเพื่อจะหวังผลลัพธ์โดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นงานเราค่อยๆ ปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ความถี่ต้องสูง นะครับ โดยสรุปตรงนี้นะครับ เข้าไปเรียน Facebook Marketing ก่อนนะครับ ใน Learnfreeschool นะครับ เรื่องที่ต้องเรียนนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ปรับก่อนนะครับ ปรับรูปแบบของเราก่อน ไม่ว่าจะเป็นปกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ หรือว่าแม้แต่เพจที่เราชอบนะฮะ เอาเพจที่มัน อาจจะไม่ค่อยสุภาพออกให้หมดนะครับ เอาเพจที่ดูดีใส่เข้าไป เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเป็นเพื่อนเราเนี่ยเขาก็เช็คเราเหมือนกันนะฮะ เรื่องการสร้างกรอบสร้างโลโก้พวกนี้เรียนเอาเลยนะฮะ การดาวน์โหลดภาพคำคมต่างๆ ไว้ในเครื่องมากๆ มีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ เพราะว่าการที่เราจะสร้างคอนเทนต์ใหม่ เราดึงจากคอนเทนต์ของคนอื่นมาเนี่ย เราเอามาใช้ได้เยอะมาก เรียนแล้วก็ฝึกนะครับ ในนี้ผมมีในการสอนวิดีโอ slideshow นะฮะ ผมใช้ ProShow เวอร์ชันสุดท้ายเลยนะฮะ เวอร์ชัน5เนี่ยทำงานออกมาได้สวยมากแล้วง่ายมากๆ ลองฝึกนะครับ อัปโหลดขึ้น YouTube ผมมีอธิบายวิธีการอัปโหลดให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการที่เราจะสามารถดาวน์โหลดลงมา แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยนะครับ มาใส่ นะครับใน web form page ของเรา ฝึกทำนะฮะแล้วก็สร้าง web form page การสร้าง web form page เนี่ยผมมีสอนอยู่แล้วในการสร้างบล็อกเกอร์นะครับเว็บบล็อกเกอร์เนี่ยเรามา apply เป็น web form ได้นะครับแล้วใส่ลิงก์ลงไป นะฮะลองดูการ Copy การวางลิงก์พวกนี้นะครับ ทุกคนทำได้หมดแล้วสนุกครับพอทำได้ชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยชิ้นที่ 2 ชิ้นที่3เนี่ยจะเป็นงานที่เราพัฒนาและสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับลองดูวิดีโอ 5 ประเภทนี้นะครับ ประเภทที่1นะครับวิดีโอพวกนี้ ผมจะให้เพื่อนๆนะอัพ YouTube แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ใน web form page นะครับอย่างเช่นวิดีโอที่เราทำจาก slide show นะครับแล้วก็วิดีโอที่เป็นตลกตลกมีวิดีโอที่ประทับใจ ให้ผลทางด้านความรู้สึกเยอะมากนะครับอันเนี้ยถ้าเราโพสต์ขึ้นไปแล้วภาพลักษณ์เราเนี่ยเป็นคนละเอียดอ่อนเลยนะครับส่วนวิดีโอที่น่าสนใจเนี่ยจะมีวิดีโออีกเยอะมากนะฮะที่เหมือนกับเป็นภูมิความรู้ที่เราน่าจะนำมาแบ่งปัน ส่วนในเรื่องของความรู้อื่นๆเนี่ยนะครับก็ลองแยกดูนะครับไม่ต้องจัดประเภทนะฮะแค่นี้เนี่ยเราก็มีวิดีโอเข้ามาเยอะมากนะครับเพียงแต่เราต้องรู้วิธีการในการสร้างให้เป็นของของเรานะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอ interesting คือวิดีโอที่น่าสนใจทั้งหลายนะครับให้นำมาสู่กระบวนการให้คนเขาดูนะครับคนเขาดูเนี่ยเขาดูในไหนฮะเขาดูในเว็บเพจที่เราทำ พอดูในเว็บเพจเขาจะเห็นการโฆษณาของโรงเรียนเรา นะครับแล้วเขาก็อยากเรียนเขาก็กรอกเมื่อเขากรอกแล้วนะครับระบบการทำงาน ตรงนี้จะกลายเป็น video marketing ขึ้นมา ลองดูนะฮะความแยบยลตรงนี้ จะมีการสร้างรายละเอียดมากขึ้นรูปแบบที่แตกต่างมากขึ้นนะครับแต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือว่ามีคนเข้ามาเรียนนะครับเรียนในโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นครับโรงเรียนเป็น1ใน3ประสาน ใช่ไหมครับเพราะ3ประสานเนี่ยได้ทำให้เขามีความรู้สึกชอบเชื่อศรัทธาไว้วางใจเราแล้วนะครับการเข้าร่วมกระบวนการทางธุรกิจย่อมเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เป้าหมายแรกเราถึงแล้วนะฮะเมื่อเขากรอกพอเขากรอกแล้วสามประสานทำงานนะครับพอสามประสานทำงานแล้วนะครับคราวนี้ก็เอาละเราก็มาเช็คผลดูนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งเดือน12 เมลเนี่ยนะฮะใช้เวลาประมาณ12 วันแต่ว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นอาจจะเป็นเดือนก็ได้ผมก็เลยประมาณการเอาแค่ครึ่งเดือนพอแต่ว่าทุกครั้งนะครับตั้งแต่เขากรอก หรือเขา say yes จะมี2ครั้งนะฮะ จะมีอีเมล report มาที่อีเมลของเราเลยนะครับผมเซตระบบตรงนี้ให้รายงานอีเมลใครอีเมลมันพอรายงานแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเขา say yes ใช่ไหมครับข้อมูลเขาก็ส่งให้เราเพราะฉะนั้นการที่เราจะโทรหาเขาตอนนี้มันเป็นการเต็มใจทั้งสองฝ่าย เมื่อเต็มใจทั้งสองฝ่ายเขาย่อมเป็นหน่วยนับให้เราได้ง่ายแต่อย่าเพิ่งรีบนะครับให้จับจังหวะนะครับนี่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเดือนนี้เราตั้งหลักเดือนหน้าเราตั้งแผง ค่อยเอาเขาเข้ามานะครับอยู่ในแผงของเดือนหน้าดีไหมครับพอเขาเข้ามาในแผงครบปุ๊บ เราเป็นเจ้าของกิจการแล้ว เป็นไงครับ สามประสานเราทำงานสุดยอดไหมครับ เรามาดูต่อนะครับ ทุกอย่างที่เราเรียนนะครับ จะส่งผลในด้านการทำงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมถึงไม่สนับสนุนให้ทุกคนวิ่งไปหาแหล่งความรู้ นะครับ หรือวิ่งไปหาแหล่งงาน ขอให้เราวิ่งไปหาแหล่งเงินเท่านั้น ส่วนเรื่องความรู้กับงานเนี่ยให้มันทำเพื่อ support การวิ่งไปหาแหล่งเงิน ผมต้องการแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นระบบทั้งหมดจะเซตให้เป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเช็คผลลัพธ์ทางอีเมล ทุกคนทำงานแบบค่าใช้จ่ายต่ำมาสู่กิจกรรมนะครับ กิจกรรมตอนนี้จะพูดน้อยมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอผมส่งลิงก์ให้นะครับ พวกเราก็จะได้เข้ามาคุยกับผมนะครับ ผมอาจจะมีการบรรยายบ้างนะครับ ในการแนะนำแนะแนวบ้างนะฮะในช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวรอรับลิงก์แล้วกันนะครับ แล้วค่อยเข้าประชุม นะครับ เรื่องที่จะประชุมเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย get ในเรื่องของการทำ attraction marketing นะครับ เพื่อนๆทุกคนพอเข้าประชุมแล้วเนี่ย พอรู้เรื่อง attraction marketing แล้ว จะสามารถใช้เครื่องมือของเราได้อย่างตรงเป้าหมายที่สุด เราจะสร้างผัง A ได้อย่างมั่นใจ มาดูอันสุดท้ายเลยนะครับ เรื่องของกิจการเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่องผัง A โดยเฉพาะเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด กิจการถ้าให้ดูรูปนะครับ พอเราดูรูปนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าพอผ่านกระบวนการในเรื่องของอีเมลมาแล้วเนี่ยเรา say yes แล้วมีอยู่ 2 กล่อง ใน 2 กล่องผมก็อธิบายไปที่ผ่านมานะครับ เพราะนั้นเดือนแรกเนี่ยผัง A สำเร็จ และเดือนแรกก็โพสต์เพื่อหวังผลในการตั้งแผงของเดือนที่ 2 เข้าใจไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นกิจการนี้สำคัญที่สุดตรงผัง A นะครับ เดี๋ยวเราดูคู่มือนะครับในผัง A เนี่ยจะมีขั้นตอนต่างๆนะครับ ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกัน แต่ว่าในผัง A จริงๆ แล้วมีคู่มืออธิบายละเอียดกว่านี้อีกนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เข้าไปในเว็บ newgift.com ก่อนนะครับ เรามีรหัสของเราแล้วนี่ครับ มี password ของเราแล้วนะครับ ผมส่งให้ คราวนี้พอส่งให้แล้วเนี่ย ก็คลิกไปนะครับ ตรงที่ว่าเราสมาชิกใหม่เขา welcome อยู่แล้วเราก็คลิกเข้าไปตรงนั้น ก็จะมีรูปหรือว่ามีชื่อเราเนี่ยครับปรากฏ เราคลิกไปที่รูปเราเนี่ย ก็จะมีผังของเราปรากฏเลยเป็นผัง A ติดต่อ upline เลยครับ เพราะว่าผมส่งรายการให้แล้วนะครับ ว่ารายละเอียดของ upline เป็นอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆ upline คงจะติดต่อเราก่อนนะครับ พอคุยกับ upline เสร็จแล้วเขาจะรู้แล้วว่าอะไรที่เขาจะ support เรา เขาจะคุยกับเราอย่างดีเลยนะครับตามความเข้าใจขณะเดียวกัน เราก็ดูคู่มือนะครับในผัง A นะฮะผมเรียกว่าเป็นคู่มือซื้อแล้วกรอก ตรงนี้เนี่ยผมยืนยันเลยครับ ไม่มีใครทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนสำเร็จในผัง A หมด ถ้าทุกคนสำเร็จในผัง A ง่าย แสดงว่าเวลาที่เราชวนคนเข้ามาด้วยระบบ auto คนที่เราชวนเขา say yes เขาก็สำเร็จง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเติบโตของเรา มันจะเป็นยิ่งกว่าขั้นบันไดอีกนะฮะ จะเป็นขั้นบันไดที่อยู่ในบันไดเลื่อนด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวเราพบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ให้เราเข้าไปดูในวิดีโออื่นๆ จะได้รับความรู้ความเข้าใจชัดเจน ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ผมตอบโจทย์ได้ทุกคำถามแน่นอนนะครับ เพราะทุกเรื่องเป็นเรื่องจริง ยินดีที่รู้จักนะครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดี